เราก็มาดูโครงสร้างใบหน้ากัน โครงสร้างใบหน้าเราต้องเรียนรู้เรื่องอะไร เรื่องการโยงเส้นอ่ะสมมติว่าเราหาจุดกึ่งกลางก็ได้เราตีเส้นแบบนี้ ตีเส้นแนวนอนเนาะแนวนอนก่อนหนูตีเส้นแนวนอนแล้วตีเส้นแนวตั้งแบบนี้ เนาะพอได้เส้นแนวนอนแนวตั้งปุ๊บหนูต้องมาดูว่าวิธีการวาดวาดยังไง บางคนยังวาดไม่เก่งเนาะอาจารย์ก็จะแนะนำว่า ให้ทุกคนลองตีตรงนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เนี่ยอ่ะสมมติว่าอาจารย์ขีดตรงนี้มาหนึ่ง ขีดตรงนี้มาอีกหนึ่งอย่างเงี้ยอาจารย์จะดึงเส้นตรงนี้ให้ตรงกันอย่างนี้ อาจารย์จะทำช่องอย่างเงี้ยสังเกตช่องนี้ไหมมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเห็นปะ อ่ะอย่างเงี้ยพอเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันง่ายต่อการทำงานเหมือนกัน มันง่ายเหมือนกันเวลาเราทำงานมันก็ง่ายเหมือนกันอย่างเงี้ยเราทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พอเราได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียบร้อย เราลองเอาสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงเนี้ยมาต่อกับสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้ดู ลองมาฝึกแบบนี้กันก่อนง่ายๆพอเราเข้าใจหลักการตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันมีเหมือน1 2 3 3ช่อง3ช่องเนี้ยถ้าเราตีเป็น number เนาะตีเป็นตัวเลขก็เส้นที่1 2ไม่ใช่ถ้าตีเป็น number ก็คือ1 2 3อันนี้คือ1ส่วน2มันก็เท่ากับว่าใบสัดส่วนใบหน้าคนมัน3ส่วนครึ่งเนาะ มัน3ส่วนกับครึ่งหนึ่ง1ส่วน2นี่คือขนาดของใบหน้าคนนะครับ เพราะนั้นขนาดของใบหน้าคนมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราต้องสร้างความเข้าใจแบบนี้ก่อนสังเกตว่าเมื่อกี้อาจารย์ทำไงอาจารย์วาดเป็นบล็อกแบบนี้ขึ้นมาถูกไหมครับวาดเป็น สี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาอยู่ในวงกลมเห็นไหมแล้วอาจารย์มีเส้นตรงนี้เพิ่มเข้ามาอีกชุดหนึ่งตรงนี้ นะครับเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งเพื่อสร้างความเข้าใจให้พวกเราง่ายๆก่อน ถ้าเราแบ่งแบบนี้ได้เราก็จะวาด portrait ได้ง่ายหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจขั้นตอนนี้ปุ๊บเราก็มาดูการดึงเส้นโยงเส้นกันบ้างสมมติในภาพนี้นะถ้าอาจารย์ดึงเส้นตรงนี้ลงมาตรงกลางแบบนี้เห็นไหมแบ่งครึ่งตรงนี้มาแบ่งครึ่งอันนี้ก็แบ่งครึ่งดู เราลองฝึกแบบนี้โดยที่ไม่ต้องมีต้นฉบับนะ มาสร้างความเข้าใจกันก่อนแบ่งครึ่งกันดูพอเราแบ่งครึ่งได้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นนะอาจารย์บอกก่อนทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น เส้นนี้ทุกคนรู้ไหมคืออะไรเส้นนี้คือคิ้วเนาะเส้นนี้เรายังมองไม่ออกว่าคิ้วหรือจมูกเพราะฉะนั้นเราเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันคือจมูกหรืออะไรแต่จริงๆแล้วมันก็คือจมูกนี่แหละนะครับส่วนตรงนี้เป็นหน้าผากถูกไหมครับเป็นหน้าผาก ถ้าสร้างความเข้าใจตรงนี้เป็นคางเนาะ ตรงนี้เป็นคิ้วเนาะถ้าสมมติอาจารย์เขียนกำหนดไว้กำกับไว้หน้าผากเนาะ หน้าผาก เขียนอ่านรู้เรื่องไหมวะ หน้าผากอันนี้คิ้ว อันนี้จมูก ตายังไม่มีนะอันนี้คาง แบบนี้เราเรียงแบบนี้ก่อนหน้าผากคิ้วจมูกคางก่อน ให้เราฝึกแบบนี้แล้วแบ่งให้ได้4ช่องนี้ให้มันเท่าๆกันคือถามว่าทำไมเราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งเราต้องการที่จะฝึกการสร้างโครงให้มันเท่ากัน ให้มันเท่ากันก่อนฝึกการสังเกตว่าไอ้ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เท่ากันไหมไอ้ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นสะที่มันเป็นวงแบบเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยกับข้างเนี้ยมันเท่ากันไหมอะไรเงี้ย ให้เราฝึกสังเกตก่อนคือถ้ามันไม่เท่ากันแสดงว่าเราแบ่งถ้าไม่เท่ากันแสดงว่าเราแบ่งทุกอย่างไม่ดีเราวงกลมไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตว่าทุกอย่างเห็นไหมฝั่งนี้ กับตรงเนี้ยมันโดนตัดออกไปเนี่ยมันมีขนาดเท่ากันไหม นี่คือ detail เลยแหละ ใครทำตรงนี้ได้ก็จะง่ายนะครับ โอเคพอเราเข้าใจหลักการตรงนี้ปุ๊บ เราลองมาดูว่าถ้าเรามาต่อในเรื่องของการวาดใบหน้าจริงๆเราจะวาดได้ยังไง นะครับ โอเคอ่ะทีนี้ในเรื่องของเส้นวงกลมตรงนี้มันจะต้องใช้อยู่แล้วนะทุกคนนะเส้นวงกลมที่อาจารย์วงกลมไปตรงนี้นะมันต้องใช้แน่นอนทีนี้เรามาดูว่าส่วนที่เราควรจะมีการตัดทอนของเส้นเราตัดยังไงได้บ้างเราจะตัดส่วนไหนออกได้บ้างหรือไม่เอาส่วนไหนบ้างนะครับคราวนี้ถ้าสมมติว่าอาจารย์เขียนตรงนี้ตรงนี้เป็นช่วงปากเนาะสมมติว่าเส้นนี้เป็นช่วงปาก อาจารย์ให้ปากมันอยู่แถวๆลานตรงนี้ เห็นไหมให้มันอยู่แถวใกล้ๆตรงนี้ สังเกตว่าเส้นที่มันตัดกันพวกนี้มันมีประโยชน์หมดเลยมันมีประโยชน์หมดเลยพวกนี้มีประโยชน์เนี่ยจุดตัดก็คือตรงนี้นี่คือจุดตัดมีประโยชน์หมดเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราสร้างตรงนี้จุดตัดจุดตัดได้แล้วตรงนี้เป็นช่วงปากได้แล้วเราสามารถที่จะดึงเส้นแกนกลางนี้ให้ยาวขึ้นนิดนึงนะครับดึงเส้นแกนกลางนี้ให้ยาวขึ้นเราลองมาสร้างสามเหลี่ยมกันดูว่าแล้วถ้าเราสร้างสามเหลี่ยมตรงนี้ได้เราลองสร้างสามเหลี่ยมแบบนี้ดู อันนี้เอาแบบคร่าวๆง่ายๆดึงกันแบบง่ายๆก่อน ถ้าเราไม่ดึงสามเหลี่ยมแบบนี้เราสามารถดึงสามเหลี่ยมจากจุดไหนได้บ้างเราสามารถดึงจากตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับดึงจากตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ถามว่าเราจะได้ใบหน้าได้ไหมมันก็ได้ใบหน้าได้เหมือนกันเห็นไหมพอมองออกใบหน้าไหมพอมองออกไหมใบหน้ามันเป็นอย่างนี้เห็นป่ะอย่างนี้นี่คางนี่กรามนี่กรามนี่ขึ้นไป ฝั่งนี้ก็คือใบหูเนี่ยเวลาจะวาดมันจะใบหูมันจะประมาณตรงนี้มันจะโดนตัดทอนอยู่วาดตรงนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ใบหน้าคนเรามันไม่เป็นเหลี่ยมขนาดนี้หรอกมันจะต้องมีลักษณะเป็นเส้นเฉียงถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เส้นสำคัญหมดเลยเวลาอาจารย์จะแบ่งดูนะสมมติอาจารย์แบ่งลายนี้ อาจารย์จะแบ่งลายนี้มาตัดอันนี้แหละ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะแบ่งลายนี้มาตัดอันนี้ เห็นไหมมาแบ่งครึ่งๆตรงนี้ สำหรับคนที่วาดไม่เป็นจริงๆนะแต่วิธีพวกนี้คือมันสอนเราฝึกจำ นะครับมันสอนเราฝึกจำว่ามันควรจะโยงเส้นนี้มันทำให้เรารู้จักการสังเกต detail มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้พอเราทำแบบนี้ได้ปุ๊บเราก็จะเข้าใจในการทำงานมากขึ้นบางคนก็อาจจะงงก็ได้นะอันนี้อาจารย์ก็คิดว่านะอ่ะทีนี้พอเราได้แบบนี้ เราจะต้องหาอะไรครับเราต้องหาทิศทางของเส้นเฉียงของใบหน้า เส้นเฉียงเนี่ยมันจะเกิดมาจากอะไรได้มันจะเกิดมาจากจุดไหนได้บ้างเวลามันเฉียงออกมาเนี่ยมันเฉียงมาจากจุดไหน อย่างเช่นเราจะวาดเราจะหาจุดตำแหน่งดวงตาเราจะหายังไงมาดูกัน เส้นดวงตานะครับถ้าสมมติว่าอาจารย์แบ่งครึ่งตรงนี้เนาะเนี่ยอาจารย์แบ่งครึ่งจุดนี้ นี่คือแบ่งครึ่งจุดนี้ปุ๊บพอแบ่งครึ่งปุ๊บอาจารย์จะแบ่งครึ่งตรงนี้ครึ่งหนึ่ง แบบนี้ เห็นไหมสังเกตว่าเส้นนี้อาจารย์จะทำให้เข้มขึ้นอันนี้คือเส้นดวงตา เห็นไหมมันเส้นดวงตาได้แล้ว เราจะได้เส้นดวงตาแล้ว พอได้เส้นดวงตาเนี่ยเราจะรู้ตำแหน่งอะไรรู้ตำแหน่งว่าเราควรจะลากเส้นเฉียงมาจุดไหนได้บ้าง เห็นไหมสมมติอาจารย์จะวาดปุ๊บใบหน้านี้อาจารย์ไม่เอาใบหน้าแบบเป็นเหลี่ยมอาจารย์จะลากจากตรงนี้มาเป็นเส้นเฉียงได้ไหมอย่างนี้ให้มันตัดกับจุดนี้ได้ไหมอันนี้เราลองฝึกดูนะคนไหนไม่เคยลองฝึกแบบนี้ลองฝึกดูมันสนุกดี ทีนี้เส้นพวกนี้ เราสามารถที่จะดึงลายขึ้นมาก็ได้ดึงลายขนานมาก็ได้อย่างนี้สมมติว่าดึงขนานมากับเส้นตัวนี้ให้มาชนแบบนี้เห็นไหมให้ขนานมาอย่างนี้อันนี้ก็คือฝึกสังเกตอีกแล้ว เราฝึกสังเกตอีกแล้วไหม เห็นไหมเราจะได้ในเรื่องของคางอยู่ตรงนี้พอดีไหมนี่ เห็นไหม คือมันทำให้เรารู้จักการสังเกตว่าเอ้ยไอจุดนี้ เวลามันลากขนานกันไหมยังไงเห็นไหมไอ้นี้มันลากมาแล้วเฉียงองศาเป็นยังไง ทีนี้พอเราเข้าใจหลักการตรงนี้เราลองไปดูว่าสมมติว่าตรงนี้มาจากดวงตาไอส่วนนี้คือส่วนที่เราอาจจะต้องมีการตัดเพราะอะไรตัดตรงขึ้นไปอย่างนี้เป็นขมับใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยๆมาตัดทอนตรงนี้ เห็นไหมฮะมาตัดทอนตรงนี้เพื่อให้ได้เป็นศีรษะ โครงหน้าของคนเรามันก็จะเป็นประมาณนี้ มองเห็นเส้นสีดำไหมเส้นสีดำอยู่ตรงนี้พอดี เห็นไหมครับไอ้ตรงนี้เป็นกรามพอดีตรงนี้เป็นกรามพอดีเห็นไหมฮะ นี่คืออาจารย์จะทำเส้นให้มันใหญ่ขึ้นให้มันหนาขึ้นแล้วกันนะเพราะว่าทุกคนได้เห็นชัดเจนมากขึ้นว่าเส้นมันมาจากไหนยังไงบ้างอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ยนี่คือแก้มอันนี้กรามอันนี้ช่วงคางพอดีมารับกัน ทีนี้ใบหูไม่สังเกตว่าอาจารย์จะตัดตรงนี้มันจะมีส่วนนี้กับส่วนนี้เห็นป่ะเส้นเนี้ยตรงเนี้ยเราสามารถวาดใบหูใบหูมันตกมาถึงตรงไหนได้บ้างมันสามารถลงมาถึงตรงนี้ได้ เนี่ยมันลงมาถึงตรงนี้ เราได้ใบหน้าเลยสวัสดีครับเห็นไหมเราได้ใบหน้าที่สวย จะเขียนใบหน้าให้สวยได้ต้องสังเกตให้ได้ก่อนสังเกตให้ได้ก่อนเนาะคราวนี้ไอ้ส่วนต่างๆบนใบหน้าของคนเรานี่แหละเราจะรู้ได้ไงว่าตาตำแหน่งตรงไหนจมูกตรงไหนหัวตาอยู่ตรงไหนมาดูเส้นนี้กันอีกแล้วอาจารย์จะมีเส้นนี้แบ่งครึ่ง เส้นนี้แบ่งครึ่ง เห็นไหมมันแบ่งเป็นตารางตารางหมดเลยมันเหมือนเราตีสเกลเลยในการวาด คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนอีกเห็นไหมสมมติว่าอาจารย์จะวาดอันนี้หัวตาตรงนี้เห็นไหมนี่คือหัวตา เอาละหัวตาปุ๊บอันนี้หางตาได้ไหมเอาละเห็นไหม ถ้าเรารู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยเส้นนี้ curve ตรงนี้อันนี้ยาวแสดงว่าเราต้องลดระยะตรงนี้เข้ามาครึ่งหนึ่งเห็นปะ มันจะได้เท่ากันพอดีเนี่ยมันก็ได้ขนาดของดวงตาตรงเนี้ยเห็นไหมอย่างนี้กับตรงนี้เนี่ยมันคาบเกี่ยวกันนิดนิดหน่อยหน่อยไหมตรงนี้ เนี่ยเห็นปะมันได้ขนาดที่แบบว่าใกล้เคียง นะครับ คราวนี้พอเราได้อย่างเงี้ยแต่นี่คือการวางตำแหน่งเฉยๆนะมันไม่ได้เป็นการวาดจริงๆแค่วางตำแหน่งมันอาจจะมีการแบบว่าขยายหรือลดให้มัน balance กันอีกก็ได้ทีนี้ช่วงจมูกอยู่ตรงไหนครับก็คือเส้นตรงนี้ถูกไหมครับแล้วเราสามารถวงกลมเหนือจมูกตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับให้มันอยู่วงกลมตรงนี้ก็ได้ปลายจมูกอาจจะอยู่ตรงนี้ช่วงนี้ช่วงปากแต่ช่วงปากก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้เสมอไปบางทีอาจจะอยู่ในช่วงตำแหน่งตรงนี้เนี่ยตำแหน่งหัวตาเนี่ยช่วงปากอาจจะอยู่ตำแหน่งนี้ก็ได้เห็นไหมฮะมันอยู่ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราวางแบบนี้ไว้ก่อน คิ้วอยู่ตรงไหนครับคิ้วอาจจะอยู่เส้นนี้แต่มันเป็นลักษณะมันจะต้องเป็น curve ขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหมฮะมันจะต้องเป็น curve อย่างนี้เวลาวาดต้องเป็น curve เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความเข้าใจก่อนว่าคิ้วมันต้องเป็นลักษณะเป็น curve นะไม่ได้เป็นเส้นตรงนะอย่างเงี้ยพอเราเข้าใจหลักการตรงนี้ มันก็จะทำให้เราเข้าใจในการวาดง่ายขึ้นนะครับคราวนี้พอเราเข้าใจตำแหน่งทุกอย่างแล้วเราสามารถที่จะนำในส่วนต่างๆที่เราฝึกเมื่อกี้ ก็คือฝึกตอนฝึกวาด detail ทั้งหมดเนี่ยมาเติมเข้าไป นะครับมาเติมเข้าไป ให้มันสมบูรณ์ขึ้นการวาดทรงผมเราก็วาดจากตรงนี้ครับเนี่ยวาดตรงจากตรงนี้ให้ออกมาข้างนอกแบบนี้ได้เลย เนี่ยวาดให้มันล้นออกมาข้างนอกแบบนี้ นะครับคราวนี้นี่คือวิธีการวาดคนนะคออยู่ตรงนี้ครับวาดผู้ชายคอต้องอยู่ตรงนี้ นะครับช่วงคอจะอยู่ตรงนี้พอดี เนี่ยวิธีการวาดเพราะฉะนั้นเราจำหลักๆแบบนี้ไว้ก่อนเนาะคราวนี้พอเราเข้าใจหลักการพวกนี้เราก็สามารถวาด คนเข้าไปได้และวาดในเรื่องของ detail เข้าไปได้ละ ถูกไหมฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูการวาด detail เข้าไปอาจารย์จะขอสลับ layer นิดนึงขอเปลี่ยน layer นิดขอลดนิดนึงนะครับ สมมุติว่าเราได้ในเรื่องของแบบนี้เรียบร้อยเราจะมาดูว่าเราจะวาด detail ยังไงสมมติเราจะวาด detail เลยอ่ะมาดูกันหัวตาตรงนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการวาดเมื่อกี้อาจารย์สอนไปแล้วว่าการวาดภาพถ้าวาดเป็นเหลี่ยมก็จะง่าย เราก็วาดเป็นเหลี่ยมก่อนเราอย่าไปฝืนวาด เป็นโอ้โหเป็น curve เลยเราก็ต้องฝึกตามหลักวิชานิดนึงอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจหลักการทำงานมากขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเราก็ใช้หลักการตรงเนี้ยเอามาทำงานเนาะจมูกอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเมื่อกี้อาจารย์ทำอันนี้ด้านข้างใช่ไหมแล้วก็อาจารย์ก็ทำแบบนี้ให้เป็นปลายจมูกแบบนี้ขึ้นมา จริงๆมันก็คือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมด้านเท่าดูนะสามเหลี่ยมถ้าอาจารย์ลากนี้มาอันนี้ตรงกลางอันนี้แบบนี้มามันกลายเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมมันได้เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเมื่อกี้อาจารย์ใช้หลักการที่อาจารย์ฝึกมาเมื่อกี้เลยส่วนปากตรงนี้อาจารย์ต่อมาจากตรงนี้เลยเดี๋ยวต่อมาเลยนะ อย่างเงี้ยอันนี้ก็ตรงกลางได้ เนี่ยตรงกลางอาจจะอยู่ข้างบนนิดนึงอย่างเงี้ยอาจารย์อาจจะแบ่งแบบนี้มาเลย อย่างเงี้ยเนี่ยนี่ข้างใต้เห็นไหม เนี่ยนี่คือวิธีการฝึกนะครับเราได้แบบนี้ มันก็ทำให้เราเข้าใจในการทำงานมากขึ้น คราวนี้พอเราทำแบบนี้เป็นปุ๊บเราได้โครงแบบนี้ปุ๊บเราก็เติม detail เหมือนที่อาจารย์สอนเมื่อกี้ไปว่าเฮ้ยจมูกอาจารย์วาดยังไงเมื่อกี้ด้านข้างใส่ curve แบบนี้เข้าไปปลายจมูกก็ใส่ curve เข้าไปแล้วก็ตรงนี้ใส่ curve เข้าไปแบบนี้เราก็เอาวิธีการที่ทำจากที่เราฝึกเมื่อกี้มาวาดแล้วมาเติมเข้าไปเนี่ยมาเติมเข้าไปให้มันเป็นนี้ปากเป็นอย่างนี้เราก็เติมไปนะครับ เนี่ยนี่คือมันก็ใช้หลักการที่เราวาดเมื่อกี้นั่นแหละเอามาเติมเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมครับเนี่ยโครงหน้าใบหน้ามันก็จะสวยขึ้นนะครับตาแบบนี้เหมือนที่เราฝึกมาเมื่อกี้เราก็แบบนี้เลย แล้วก็มาเติมแบบนี้
Sang some better words. I wish I found some chords in an order that is new. I wish I didn't have to rhyme every time I sang. I was told when I get
อย่างเงี้ยเห็นไหมคิ้วเติมไปครับ
I care what people think.
คิ้วเราก็เติมไปเลยครับ เนี่ยครับวิธีการทำงานวิธีการวาด portrait เนี่ยพอเราได้แบบนี้ตาเช็คให้เท่ากันตาดำเมื่อกี้อาจารย์สอนไปแล้วว่าให้วาดวงกลมใช่ไหมก็วาดวงกลมเข้าไปแบบนี้เห็นไหมฮะให้มันเลยตาขอบตาไปนิดนึงก็จะดีมากอันนี้ถุงใต้ตาเนาะ อันนี้ถุงใต้ตา เห็นไหมงานจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบหน้า portrait จริงๆแล้ว คราวนี้อาจารย์จะลดค่า opacity ลงไปอีกนิดนึง ทุกคนได้เห็นชัดขึ้นเห็นไหมวิธีการวาดต่อไปเราก็มาดูว่า ในเรื่องของ shape ตรงนี้มันเป็นยังไง บางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยไอ้ตรงนี้คือโหนกแก้มถูกไหมครับตรงนี้คือโหนกแก้มมันอาจจะมีตรงนี้เป็นเว้าเข้ามานิดหนึ่งก็ได้เราเริ่มมาเว้าตรงนี้นิดหนึ่งเห็นไหมโหนกแก้มอยู่ตรงนี้เว้า เนี่ยแม้มันจะมีขมับอยู่ตรงนี้ อันนี้โหนกแก้มเราต้องหาวิธีว่าโหนกแก้มอยู่ตรงไหนขมับอยู่ตรงไหนเราต้องรู้วิธีการตัดทอน พอเราได้โหนกแก้มโหนกแก้มเนี่ยมันจะตัดมาตรงนี้ช่วงนี้พอดีเห็นไหมฮะมันจะตัดมาช่วงนี้แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นแก้มด้านข้าง ลงมาถึงกรามพอกรามปุ๊บตรงนี้ก็เป็น curve เราตี curve มาแบบนี้เห็นไหมครับช่วงนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อเหมือนกันก็จะเป็นช่วงคางเวลาวาดลักษณะใบหน้าเขาก็จะได้แบบนี้ครับ เห็นไหมมันจะมีในเรื่องของอะไรครับการเว้า ของใบหน้ามากขึ้นเว้าแบบนี้นี่ช่วงแก้มตรงนี้ไหม เนี่ยนี่ช่วงจมูกตรงนี้เห็นไหม มันจะรับกันตรงนี้กับตรงนี้มันจะรับกันเห็นป่ะตรงนี้กับตรงนี้มันจะรับกัน และตรงนี้เป็นช่วงของกล้ามเนื้อใต้คางเห็นไหม เพราะปากในลักษณะของปากตรงนี้มันจะเป็นกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้มันจะดันขึ้นตรงนี้ไอ้เส้นนี้ก็จะดันขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าใจเราต้องเข้าใจว่าตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อส่วนไหนไอ้ตรงนี้เป็นกล้ามเนื้อส่วนไหนไอ้ตรงนี้เป็นโหนกแก้มถูกไหมครับกล้ามเนื้อของเขาเป็นโหนกแก้มเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความเข้าใจตรงนี้ให้ได้เนาะ การวาดปุ๊บตำแหน่งอยู่ตรงนี้เราต้องขยับเข้ามาให้มันต่อเนื่องกันใบหูเป็นยังไง เนี่ยครับ มันเป็นเหลี่ยมหรือเป็นไม่เหลี่ยมอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสังเกตมากน้อยแค่ไหน เห็นไหมฮะนี่คือเราได้โครงหน้าคางคออยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เป็นช่วงอะไรครับกล้ามเนื้อคอลงมา แบบนี้เพราะฉะนั้นสร้างความเข้าใจแบบนี้ให้ได้นะฮะ พอเราเชื่อมตรงนี้เป็นขมับตรงนี้ขึ้นไปเป็นอะไรครับ เป็น ช่วงหน้าผากเนี่ยหน้าผากตรงนี้ curve ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ก็ได้อาจารย์ให้เป็นอย่างนี้ก่อนเป็นเลข3แบบนี้เหมือนกับการเขียนแบบนี้เป็นเลข3แบบนี้ก่อนแล้วเราก็มาดูว่าเอ้ยตรงนี้ทรงผมเราเนี่ยมันเป็นยังไงเห็นไหมเราก็มาวาดทรงผมเราอีกทีนึง อย่างเงี้ยทรงผมแบบไหนก็ได้ลองวาดแบบนี้ก่อน แบบนี้สมมติว่าเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเราก็จะได้ในเรื่องของการวาด portrait โดยที่ว่าเราไม่ต้องดูต้นฉบับเราสามารถสเก็ตด้วยตัวเองได้ แต่เราต้องจำตำแหน่งต่างๆให้ชัดเจน จำตำแหน่งต่างๆให้ดีนะครับการวาดตรงนี้คือหนูต้องจำตำแหน่งให้ดี ใครความจำไม่ดี ก็ต้องฝึกบ่อยๆเนาะต้องฝึกบ่อยๆ แล้วมันจะทำให้เราวาดรูปได้สนุกขึ้น นะครับอันนี้อาจารย์เน้นจุดสำคัญให้ นะครับจุดสำคัญของภาพเนี่ยวิธีวาด portrait โอเคไหม get เข้าใจเนาะ มันอาจจะภาพมันอาจจะยืดหน่อยนะ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะวันนี้เนาะอาจารย์จะสอนแบบนี้ นะครับ แล้วก็ลองไปฝึกกันดู นะลองไปฝึกกันดู ไม่มีอะไรยากถ้าเราฝึก